ครับตอนนี้เราเตรียมของแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะตั้งกล้องไว้กับต้นฮักนะครับ เดี๋ยวเราจะตั้งกล้องไว้กับต้นฮักกกอก นี่ครับฮักโอ้โหฮักเขียวนะครับวันนี้สีสันสดใสนะครับ แต่ละคน ยิ้มเบ้าหนึ่งนะ เบ้าเอาทางไหน เรียบร้อยเนาะ
โอ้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 ละเนาะ โอ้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 ละเนาะ
น้องใบบุญเตรียม
โอ้ดูแต่งตัวขนาดนี้น่ะ
ไปทำบุญ
โอ้ย
ที่หนองโคกวันนี้
เดี๋ยวไปเอารถมานะครับ เดี๋ยวไปเอารถมาใส่อีกคันหนึ่งเนาะ เลื่อนเหรอเลื่อนเลย ของลุงเนี่ยเต็มแล้ว
เรียงดีๆเด้อ เรียงดีๆนะเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับ วันนี้น้องใบบุญก็จะเตรียมตัวไปแล้วนะครับก็คือครับ
เป็นข้าวสารปลากระป๋อง ข้าวสารปลากระป๋อง
ครับ
มันล่นแล้วเขาเปลี่ยนขั้นเป็นยังไง มันที่ตก
เอาละใส่ของทางผู้หมวดมานะ มาใส่ของผู้หมวด ตัวที่มันเกินทั้งเรื่องนะเอาเดี๋ยว ผมเลื่อนออกกันนะ
เอาเลื่อนออกเลื่อนออก
เอาเนี่ยถอยมาจอดนี่ครับ
ไอ้ส่วนที่เกินยกไปนู่นเลย
เออแม่ระวัง
ไหน มา เฮ็ดจังไหน
สอง
เปลี่ยนกันอยู่นี่เลยบ่ ถ้าได้ไปใส่เปลี่ยนขั้นแล้วบ่
ถ้ามันบ่ได้ไป
น้อยคอยอาย สองคนสองคน ไหนไหน ไหวปะยังไหวปะ ได้ไหม อีกกล่องนึงไง
ธรรมดากันแล้ว คนที่ตกพี่น้อง
ลุงต้องมีอะไรคุณไหม
นะครับ FC นะครับเมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าคุณพุทธสวัสดีต้นฮักไปตกลงไหมไปนะก็ไปเปลี่ยนใจแล้วครับไปนะครับ คุณ MALI นะครับ MALINEE ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ 448 ท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับผม
น้องเอ็นโทรหาเอ็มเดอร์ยังตื่นกันหรือยังเอ็มเดอร์อยู่ไหนเนี่ย
หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้ว
ยัง
เดี๋ยวดูก่อนครับ
แอดแอนใช้เครื่องนี้ไลฟ์สดอยู่โทรหาเอ็มเดอร์ไม่ได้เลย โอเค คลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้นะคะนี่คือคลิปที่ร่วมแรงร่วมใจนะคะขนของขึ้นรถค่ะ เป็นทางน้ำใจที่ร่วมกับบริษัทมนโอมโฮมซับจำกัด แล้วก็ทีมยูทูบเบอร์สายลุงนะคะ เนี่ยค่ะ ส่งทานน้ำใจสู่ภัยน้ำท่วมนะคะ มีผ้าคลุมไหม ลุงเอาผ้าคลุมไหม เอาบอ เอาผ้าคลุมไหม เจ้ามีเบอร์ไอ้นั้นไหม เจ้ามีเบอร์นั้นปะใน เบอร์เจ้าเอ็มเดอร์น่ะ
เบเอ็มเดอร์บอ
เอ็มเดอร์ตื่นยังอ่ะ
เอ็มเดอร์ไม่มีนะ
เดี๋ยวแอดแอนบอกลุงแล้วนะคะจ้ะ เดี๋ยวให้ลุงเนาะเดี๋ยวให้ลุงตัดสินใจ พี่ รัตดาหรือเปล่าคะพี่ LIN พี่อินดาเปล่าคะพี่พรพี่มา อ๋อเอ็มเดอร์ตื่นแล้วค่ะโอเคจ้ะบอกเอ็มเดอร์รีบมาเด้อ
ครับก็มากันนะครับ มากันแล้ว FC สู้ๆนะครับ กดไลค์ให้ตลอดนะครับ
แบมบอกว่าเดินทางปลอดภัยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ
บอกแล้วค่ะโอเค
มันเป็นได้ร่มง่ายครับ
อ่ะเดี๋ยวเรายกกล้องออกนะครับเดี๋ยวให้รถถอยออกมาเนาะ
จอดรถถอยจอดรถนะฮะ
นี่นะครับ ก็มีน้ำมาส่งแล้วนะครับ มีน้ำมาส่งนะครับ
เดินทางปลอดภัยค่ะจ้า
โอ้มีน้ำมาสมทบ
นี่นะครับ มาส่งสมทบแล้วนะครับ FC
น้ำสมทบนะคะค่ะ เดี๋ยวก็จะถอยรถเข้ามา พี่ออกจากมาถึงที่สาวบ้านตอนนี้ไม่ทราบเหมือนกัน
นี่นะครับ
ว่า พี่อ๋อไปไหมไม่ทราบเหมือนกันนะ น้องแอนไปซื้อน้ำซื้อของแห้งมาเมื่อวานมาสมทบกับลุงกับป้านะคะเมื่อวานไม่รู้ว่า โลฝนแห้งจ้า ของจะเปียกน้ำ
เขาต้องการน้ำที่สุดเพราะว่าน้ำดื่มสำคัญมาก
ใครไม่ ไปช่วยเป็นกำลังใจไปก็ได้ค่ะ นี่ค่ะก็เป็นผล
300 แพ็คก็คงจะเป็นรถ คันอื่นไป กระบะก็เลยรถชิดอีกคันนึง
ต้นฮักไม่ใช่
พี่หนิงไปถ้าเกิดพี่หนิงไปก็พี่หนิง
ต้นฮัก ต้นฮัก กล้องผมอ่ะ
ในแคปนั่งได้5 คนแล้วนอกให้ใครนั่งด้วยก็ได้
พี่สุรศักดิ์เจนรบฝากกดติดตามช่องเอ็น
ตอนนี้เสื้ออยู่กับพี่
FC ลุงพล
ความคืบหน้าล่าสุดนะฮะ
ไม่เห็นอ๋อ
มายัง มาทำบ้านตอนน้ำท่วมนี่นะ
นี่นะครับ เต็มหลังรถแล้วนะครับ เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ ที่หน้าบ้านลุง
พายุลงนะคะพี่โอม
นี่ก็ สว่านอะไรกระแทกหรืออะไร
นี่ครับ
สว่านใหญ่สว่านกระแทกเหรอ เจาะน็อตยึดคุกใช่ไหมมันก็ต้องสว่านกระแทกอยู่ในบ้าน
เบียร์นะครับ
เช้านะครับ
ตี 5
นี่ครับพี่
ยืมเหรอ
ตื่นพร้อมลุง
มีอยู่สว่านกระแทก
ไปไลน์ป่ะพี่ อะไรครับ
เบื้องต้นก็ นี่แหละครับ ที่มาเตรียมกันนะ
จ่าเอ็มข้างในรกหมดมั้ง
ก็อันที่ลุงเห็นนั่นแหละ
นั่งได้กี่คน
ใจเอ็มก็ขนของออกไปอยู่
ก็นั่ง
นิกกี้ โอ้ย
โอ้ยกระโดดทีโอ้ยโอ้ยยังเลย
ก็นั่งข้างผม
เข้าบ้านแล้วนี่
เข้าบ้านบ่
มันชอบเห่าเขา
เห่าบ่ไปอยู่ นู้น